วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน กำลังจะพาน้องอิซ่าไป นั่งกิน จะไปกินดูลุมหรือว่าจะไปกิน ร้านอาหารนี่แหละค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ พามาชมบรรยากาศ ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ไป Hadi go ลูกไป Hadi go Get Tamam ver look ver. What? That's the market mi? Ay. You will go downstairs mi? Isa, look, see. Look, where you go? Where you go? Börek market? Börek market? Ne var? ทุกคนมากินอาหารตุรกีกัน วันนี้มากินบอเล็กข้างนอกกันนะคะ ชา แล้วก็จะกิน ขนมเค้กด้วยนะคะ อิซ่า you can eat ลูก เขาพาน้องอิซ่ามากินนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบอเล็กนะคะ บอเล็ก บอเล็กชีสค่ะ มานั่งกินใกล้ๆค่ะทุกคน มานั่งกินใกล้ๆ ก็วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อากาศดีเราก็เลยพากันมากิน ขนมข้างนอก <laughs> ร้านแถวบ้านนะคะ How are you? İyi misin? İyiyim. You like me? You speak bye bye สิ bye bye. Bye bye. We are eating. <laughs> Hello bye bye you speak. Hello bye bye. Isa come eat นะ Değil mi? Değil mi? Isa come eat değil mi?
ขนม ขนมค่ะทุกคน Sugar sugar ขนมเด็กน้อยนะคะ <laughs> You like ไหม <laughs> But we no buy นะ You like it? กินหมดแล้วค่ะทุกคน กินหมดแล้ว เดี๋ยวจะพากันกลับแล้ว เอารถมาด้วยนะคะวันนี้ วันนี้เอารถจักรยานมานะคะทุกคน พาออกมาข้างนอก วันก่อนนั้นพาไปกินลามาจินมานะคะ พาไปกินลามาจินมา พาออกมาเล่นข้างนอกค่ะ 2 ชั่วโมง มาพร้อมจักรยานคู่ใจนะคะ You have bicycle look today? Yeah, we have bicycle. เราพากันกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ออกมานานแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ Go go. Okay. Oh, they have chair for sit over. We can sit นะ Sit. Oturma look. Oturma. We can go this way นะลูก This way. Look this way. นี่นี่นี่ this way ลูก เนี่ยสวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้พักข้างล่างเขาทำเป็นร้านกาแฟนะคะ เขาทำเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าเราไปนั่งร้านนู้นมาแล้ว เราก็จะไม่ได้นั่งร้านนี้นะคะ เขาทำเป็นร้านกาแฟนะคะ อันนี้เปิดใหม่ก็สำหรับคนที่มานั่งเล่น park เนาะ ก็เยอะค่ะ ส่วนมากเขาจะมาช่วงเย็นกันนะคะ วันนี้พากันมาเล่นไกลเลย พากันมานั่งกินบอเล็กแล้วก็น้องอิซาอยากมาเล่น park นะคะ เอาบรรยากาศมาให้รับชมนะคะ ช่วงนี้ตุรกีก็คนที่อยู่ในเมืองก็ประท้วงไปนะคะ คนที่อยู่ตามบ้านนอกคือจังบ้านพันนี่ก็เงียบสงบดีค่ะ ปกตินะคะทุกคนเขาอยู่บ้านเขาอยู่แบบอยู่ในชุมชนนะคะ เป็นชุมชนก็เลยบ่ค่อยวุ่นวายนะคะ ทุกคน ก็สบายดีค่ะ ไปแล้วน้องอิซาไปเล่นแล้ว ทุกคน กำลังจะกลับบ้านนะคะ ทุกคน กำลังเดินทางกลับบ้านแล้ว พากันออกไปเล่นมา2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายอิซ่าเด้อ